โหนี่เหรอคลิปคุณภาพเนี่ยเหรอ TikTok บอกว่าต้องการคลิปคุณภาพไอคลิปกรี๊ดแล้วก็ถือสินค้าโชว์ไปโชว์มานี่เหรออย่างนี้เหรอคุณภาพคืออยากจะบอกว่าไอความคิดของคนเนี่ยบอกว่าคุณภาพเนี่ยมันจะต้องมีแบบว่าการถ่ายทำ production การเล่าเรื่องที่แบบขั้นเทพแบบ cinematic ระดับฮอลลีวูดไม่ใช่นะครับประเด็นคือความสนใจครับใครเรียกร้องความสนใจให้ได้มากสุดคนนั้นแหละครับคือผู้ชนะในยุคนี้เขาถึงได้มีดราม่ากันไงเพราะว่าดราม่าเนี่ยมันสามารถเรียกความสนใจได้เอาจริงๆนะผมบอกตรงๆเลยว่าแพลตฟอร์มเขาจะอยู่ได้ด้วยจากอะไรจากการที่คนอยู่ในแพลตฟอร์มนานที่สุดแล้วเขาเกิดการซื้อขายของแล้วเขาได้ค่าคอมบริษัทมีกำไรผู้ถือหุ้น happy เขาไม่ได้มาสนใจอะไรขนาดนั้นหรอกว่าคุณจะต้องทำคลิปที่ดีแต่ต้องบอกไว้ว่านะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้คนมาทำคลิปประเภทนี้เยอะนะแต่ให้รู้ว่าเนี่ยคืออัลกอริทึมของ TikTok แต่ของพวกนี้เนี่ยมันจะอยู่ได้ไม่นานเพราะว่ามันจะโดนไล่แบนเพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันคือการปลูกถั่วงอกปลูกวันนี้กินพรุ่งนี้รีบโกยรีบเลิกแต่ถ้าใครที่จะอยู่ระยะยาวนะครับให้ไปโฟกัสในการสร้างตัวตนนะครับให้คนรู้จักให้คนรักคนเชื่อแล้วก็คนชอบในสิ่งที่ความเป็นตัวตนของเราออกมาแล้วก็ค่อยขายแบบนั้นจะดีกว่าแต่ถามว่าเราต้องเลือกทั้งสองอย่างไหมไม่เราก็ทำมันสองช่องไปเลย